เรื่องเล่าจากปากหลุม ช่วยด้วย ปิดเทอมสักที รอบนี้จะได้กลับไปอยู่บ้านนานๆหน่อย ดีใจจริงๆเลย เย่ พลอยเข้ามาเรียนในกรุงเทพ ต้องห่างไกลจากบ้าน เวลาคิดถึงคนทางบ้าน ทำได้เพียงโทรศัพท์หา มีเสียงที่ส่งมาตามสายช่วยปลอบโยนแม้ในยามเหงาและเหนื่อยล้า วันนี้เป็นวันสอบวันสุดท้าย เพื่อนๆต่างพากันดีใจ ปิดเทอมครั้งนี้ ได้หยุดพักนานหลายเดือน กลับบ้านเราดีกว่า จัดแจงจองตั๋วรถเอาไว้ล่วงหน้า พอถึงเวลาจะได้สะดวก ไม่ต้องไปต่อคิวแย่งซื้อตั๋วกับใคร พลอยแบกกระเป๋าเป้ใบน้อยรีบเดินกลับมาที่หอพัก ข้าวของพะรุงพะรัง หลังทานข้าว อาบน้ำอาบท่าเรียบร้อย จึงรีบเข้านอน ได้เวลาออกเดินทาง กระเป๋าใบเล็ก ถูกจัดใส่ของเป็นระเบียบเรียบร้อย พลอยเดินลงมาที่ใต้ตึก และโบกเรียกรถแท็กซี่ให้มาส่งที่สถานีขนส่งซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่เธอพักมากนัก เมื่อมาถึงตรวจทานดูรอบเที่ยวรถ ได้รอบ2 ทุ่ม เธอมาถึงก่อนเวลาเกือบชั่วโมง ต้องรอสักพักจึงจะได้ขึ้นรถ นั่งรอมองวิวมองทาง มองรถไปตามประสา เกิดรู้สึกปวดฉี่ขึ้นมา เธอจึงรีบเดินมายังห้องน้ำที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง ระหว่างทางที่เดินไป ต้องผ่านตรงที่นั่งรอขึ้นรถตามปกติ ตรงนั้นมีเก้าอี้หลายตัววางเรียงไว้ แต่ทำไมตรงนี้ถึงปิดไฟมืดจัง แถมยังมีผ้าปิดคลุมไว้ จึงไม่มีใครนั่งรอ บรรยากาศดูวังเวงชอบกล แต่ช่างเถอะ รีบๆไปห้องน้ำดีกว่า พลอยก้าวขาย่างฉับๆรีบๆเดินไปให้พ้น ทำธุระส่วนตัวเสร็จแล้ว พลอยจึงรีบเดินกลับมา เพื่อมารอยังที่เดิม เช่นเคย ต้องผ่านจุดเดิมที่ปิดไฟมืด กลั้นใจรีบเดินให้ผ่านพ้นตรงนี้ไปอีกครั้ง เคร่ง เสียงกระป๋องเบียร์กลิ้งมาหยุดที่พลอย เธอมองดูที่กระป๋องเบียร์ เงยหน้ามองบริเวณรอบๆ ไม่เห็นเจอใครสักคน พลางคิดในใจว่า กระป๋องเบียร์กลิ้งมาจากไหนกันนะ กลิ้งมาได้อย่างไร ลมก็ไม่มี เสียงใครบางคนร้องไห้กระซิกกระซิก พลอยเดินเข้าไปใกล้จุดที่ได้ยินเสียง เป็นบริเวณเก้าอี้ที่ใช้นั่งรอผู้โดยสาร เสียงร้องไห้ของหญิงสาวดังมาจากบริเวณนั้น หญิงสาวคนหนึ่ง เนื้อตัวมอมแมม แต่งกายด้วยเสื้อยืดสีดำ กางเกงขาสั้น กำลังนั่งก้มหน้าร้องไห้อยู่ตรงเก้าอี้ พลอยเดินเข้าไปถาม ทั้งที่ในใจหวาดกลัวอยู่ไม่น้อย ดวงไฟตรงนั้นถูกปิด มีเพียงแสงสว่างจากรถที่ส่องผ่านมาในบางครั้ง ขออย่าให้เป็นอย่างที่คิดเลย เอาละเป็นไงเป็นกัน เผื่อเป็นแค่ผู้หญิงถูกทำร้ายร่างกาย จะได้ช่วยแจ้งตำรวจให้ เป็นอะไรไหมคะ มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่า พลอยถาม เสียงร่ำไห้สะอึกสะอื้นในลำคอ ใบหน้าของหญิงสาวค่อยๆเงยขึ้นมา ดวงตาสีแดง เลือดสดๆแดงฉาน ค่อยๆไหลออกมาจากดวงตา จมูก และปาก เลือดทะลักออกมานองทั่วพื้น เสียงร้องไห้เริ่มเกรี้ยวกราด บ้างหัวเราะ บ้างร้องไห้ บ้างกรีดร้อง พอยืนตัวสั่นทำอะไรไม่ถูก ชายแปลกหน้าคนหนึ่ง สักลายเต็มตัว ไม่สวมเสื้อจ้องมองมาที่พลอย เธอจึงรีบวิ่งหนีออกมาจากเหตุการณ์สยองที่พบเจอ พลอยไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ถึงความไม่ปกติที่เกิดขึ้น และต้องการคำตอบ ไม่งั้นคงต้องเก็บความสงสัยนี้ไปจนตาย เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงตรงจุดที่พลอยแจ้ง พบร่างหญิงสาวเสียชีวิต สภาพถูกทำร้ายร่างกายอยู่บนเก้าอี้นั่งรอรถผู้โดยสาร ตรงบริเวณใบหน้าของผู้เสียชีวิต มีรอยฟกช้ำ ใกล้ๆกับบริเวณจุดเกิดเหตุ พบกระป๋องเบียร์หนึ่งกระป๋อง เท่าที่ทราบจากผู้พบเห็น ผู้เสียชีวิตได้เดินร้องไห้เข้ามาขอความช่วยเหลือ แต่ถูกปฏิเสธ ไม่นานหลังจากนั้น ได้มีชายคนหนึ่งมีรอยสักที่แผ่นหลัง ไม่สวมเสื้อ เดินเข้ามาลากผู้เสียชีวิตออกไป หากแต่ไม่มีใครสนใจ เพราะเป็นเรื่องของผัวผัวเมียเมีย พลอยกลับถึงบ้านปลอดภัย เธอไปวัดทำบุญให้แก่ดวงวิญญาณของหญิงสาว เธอคงอยากให้เรารู้ว่า เธอถูกทำร้ายอยู่ตรงนั้น เธอถึงมาปรากฏให้เห็น ไปสู่สุคติเถอะนะ ความรักของผัวเมีย ไม่ใช่ข้ออ้างในการลงมือทำร้ายคนที่เรารักหรอกนะ รักแบบนั้นใครจะไปต้องการ
เปิดปากหลุมที่ 45 แล้วพบกัน สวัสดี
ใครดูแล้วไม่กดไลค์ไม่กดติดตามข้าจะตามไปหลอกหลอน